สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 31 นะ วันนี้วันเสาร์ 31 พฤษภานะฮะ เช้านี้ก็ มีนะฮะเรนเจอร์นะตัว T6 นะ เข้ามาใช้บริการ 1 คันนะ ก็ซึ่งเจ้า เรนเจอร์ T6 คันนี้มาด้วยสาเหตุ ซึ่งตอนนี้มักจะเริ่มเจอบ่อยๆนะ เจอบ่อยมากแล้วนะสำหรับสาเหตุนี้ก็คือในเรื่องของตัว สายอ่อนเบรกหน้ามันแตกนะฮะเนี่ย สายอ่อนเบรกหน้ามันแตกเนี่ย นะฮะมันเบรกกระจายเลย นะแต่อันนี้จะทำให้เบรกมันจมลงไปนะเบรกจะไม่ค่อยอยู่นะฮะซึ่งถามว่าอันตรายไหมอันตรายเลยทีเดียวนะถ้าเบรกใช้งานไม่ได้นี่ ค่อนข้างอันตรายเลยอันนี้จากการสอบถามจากเจ้าของรถเขาบอกว่ามันแตกของมันเองนะฮะ มันแตกของมันเองก็ด้วยตามอายุแล้วฮะรถคันนี้ตั้ง10 กว่าปีแล้วนะ สายอ่อนมันก็เสื่อมสภาพนะมันก็มีโอกาสแตกแบบนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะมาทำการเปลี่ยนตัว สายอ่อนเบรกหน้ากันนะ นี่ก็คือสายอ่อนเบรกหน้านะอันนี้เป็นอะไหล่แท้ศูนย์นะฮะ อะไหล่แท้เบิกศูนย์นะครับผม นะฮะมันจะมี2เส้นนะ มันจะใช้ด้วยกันไม่ได้มันจะ ฝั่งใครฝั่งมันนะด้านขวานะฮะด้านขวาเนี่ยจะเป็นแถบสีเหลืองเขาจะมีแถบให้นะฮะส่วนด้านซ้ายด้านที่แตกเนี่ยจะเป็นแถบสีชมพูนะเขาจะแบ่งแยกเส้นซ้ายกับเส้นขวา นะ ด้านซ้ายแถบสีชมพูด้านขวา แถบสีเหลืองนะครับผมคราวนี้ก็จะเปลี่ยน2เส้นไปเลยนะฮะเปลี่ยนพร้อมกัน2เส้นไอ้ที่มันแตกคือด้านซ้ายนะแต่จะเปลี่ยนทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยณวันนี้ด้านซ้ายแตกไปแล้วอนาคตด้านขวาก็มีโอกาสแตกอีกแน่นอนนะเพราะว่า มันใช้งานมาด้วยกันร่วมกันนะฮะ ก็ ถ้ารถเกิน10ปีก็จริงๆก็แนะนำให้เปลี่ยนก่อนที่มันจะแตกก็ได้นะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าช่วงระยะเวลาที่เราเดินทางอะไรพวกนี้มันจะไปแตกกันตอนไหนถ้าเกิดมันไปแตกเอาระหว่างการเดินทางขึ้นมานี่จะลำบากนะฮะจะลำบากเพราะฉะนั้นรถที่เกิน10ปีไปนะแนะนำให้ เปลี่ยนก่อนนะจะได้ไม่ต้องประสบปัญหาเจอมันแตกระหว่างทางแล้วมันจะเป็นงานใหญ่ นะไปเจอไปแตกในใกล้ๆอู่หรือ ไปแตกในแหล่งที่หาอะไรได้ก็ดีไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นแตกระหว่างทางเนี่ย นะฮะที่แบบไม่มีอู่ไม่มีชุมชนไม่มีหมู่บ้านเลยเนี่ยงานใหญ่ครับนะลำบากเลยโดยเฉพาะ เกียร์ออโต้เงี้ยสตาร์ท เครื่องเข้าเกียร์ก็ต้องเหยียบเบรกอะไรประมาณนี้นะฮะค่อนข้างอันตรายนะครับผมนะถ้ารถมีอายุเกิน10ปีก็แนะนำให้เปลี่ยนซะนะฮะสำหรับตัวสายอ่อนเบรกหน้านะเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนสายอ่อนเบรกหน้าให้กับ Ranger นะ T6 คันนี้กัน